พันตำรวจตรีสุริยาสิงหากมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พร้อมด้วยพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อน 161 ตู้คอนเทนเนอร์นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษของ DSI เข้าตรวจค้นใน 2 จุดที่เชื่อว่าเป็นจุดต้องสงสัยลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เองค่ะในพื้นที่เขตดอนเมืองพร้อมด้วยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าสำหรับคดีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนั้นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คนผิดเนี่ยนะคะกลุ่มหนึ่งคือคนชิปปิ้งผู้นำเข้าหมูเถื่อน กลุ่มนายทุนหรือผู้ที่สั่งให้นำชิปปิ้งเข้ามาและสุดท้ายคือกลุ่มเจ้าของห้องเย็นที่รับซื้อเนื้อหมูเถื่อนจากกลุ่มนายทุนนำมาขายต่อหรือกระจายต่อไปยังผู้บริโภคทั่วประเทศนี่คนทำผิดในคดีจะมี 3 กลุ่มแบบนี้นะคะ และสำหรับปฏิบัติการในวันนี้ค่ะเป็นปฏิบัติการที่สืบเนื่องจากกรณีกรมศุลกากรแจ้งอายัดตู้คอนเทนเนอร์ 161 ตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง แต่การทำงานของ DSI คือการสืบสวนย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566 เลยซึ่งพบว่ามีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนจำนวนกว่า 2,300 ตู้ โดยเป็นของบริษัทที่เข้าตรวจค้นแล้วกว่า 100 ตู้พบร่องรอยและพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องจนนำมาสู่ปฏิบัติการไปบุกค้นบริษัทที่ดอนเมืองในวันนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ DSI ได้มีการออกหมายจับ 5 บริษัทและบุคคลอีก 6 คนที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องซึ่งล่าสุดเมื่อวานสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ครบทั้ง 6 คน ผลการสอบสวนพบว่ามีกลุ่มนายทุนสั่งการให้นำเข้าหมูเถื่อนและมีการพาดพิงมายังบริษัทดังกล่าวด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาร่วมเก็บพยานหลักฐานค่ะเบื้องต้นพบหลักฐานทางด้านการเงินใบสั่งซื้อออเดอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหมูเถื่อนหลังจากนี้ DSI บอกว่าเดี๋ยวจะมีการขยายผลเพิ่มเติมเพื่อจับกุมผู้กระทำผิดต่อไป ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องในกระบวนการการเอื้อประโยชน์การลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนอีกด้วย ซึ่งจากการตรวจสอบย้อนหลังไปในช่วงระยะเวลา 2 ปีพบการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนจำนวนมากกว่า 2,300 ตู้ทำให้กรมศุลกากรสูญเสียการจัดเก็บรายได้จากภาษีอากรตู้ละ 500,000 บาท รวมมูลค่าความเสียหายมากกว่า 1,150 ล้านบาทซึ่งจะต้องมีการเรียกร้องค่าเสียหายกับขบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไป อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษยังฝากถึงผู้ประกอบการหรือเจ้าของห้องเย็นทั่วประเทศด้วยนะคะ การรับซื้อเนื้อหมูเถื่อนถือว่าเป็นความผิดซึ่งจะต้องถูกดำเนินคดีในฐานความผิดเดียวกันอาจจะต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ